นี่บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วมะขามกินค่ะ นี่นะคะ มื้อนี้ได้มะขามมาสองชนิดเด้อจ้า ได้ทั้งมะขามธรรมดาบ้านเฮาแล้วก็มะขามป้อมค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดแจ่วมะขามกินกันนะคะ แจ่วปลาแดกต่อนจ้า มะขามป้อมก็งามงามค่ะพี่น้องนี่ มะขามอันฝักก็งามค่ะ ได้มาถุงละซาวบาทค่ะ มะขามป้อมนี่นะคะ เป็นยาสมุนไพรโบราณค่ะ คือเขาเจ้าว่าเอามากินอันจ้ำเกลือนะคะ แก้เจ็บคอแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับคอของเรานะคะ เวลาผู้ใดเจ็บคอหรือว่าไอนะคะ กะจ้ำมะขามป้อมกับเกลือกินนะคะ แก้ไออย่างดีเลยค่ะ ส่วนมะขามฝักเฮานะคะ มะขามดิบน้อยนี่ก็เป็นยาระบายค่ะ ผู้ใดท้องผูกกินเข้าไปก็ระบายถ่ายท้องอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนเฮ็ดแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ พริกผงนะคะ ชูรส รสดีจักหน่อยนะคะ ใส่ลงไป มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะคะ มักหวานก็น้ำตาลหลายๆค่ะพี่น้อง เอาที่รสชาติตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาแดกต่อนนะคะ มื้อนี้ก็ใส่ปลาแดกรวมนะคะ อืม ได้มาในราคาโลละเท่าใด ร้อยซาวนะคะ เขาเจ้าเอามาขายโลละร้อยซาว ซื้อมาประมาณสี่สิบบาทนะคะ เอาสี่สิบบาทบ่ซื้อหลายนะคะ พอถุงพอกินนะคะ แล้วก็ค่อยไปซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกค่ะ สูตรใดยี่ห้อใดก็ตามใจมักเลยค่ะ ตอนมันนี่ก็สิเอาปลาแดกต่อนที่เราซื้อแยกต่างหากนะคะ มื้อนี้ทั้งปลาแดกดิบปลาแดกสุกนะคะ ผสมปนเปกันไปค่ะนี่ แล้วก็ทำการคน คนให้มันอั่นน้ำตาลเกลือละ เอ้ย บ่แม่นเกลือละค่ะ น้ำตาลรสดีละลายนะคะ นี่นะคะ ตอนปลาแดกนัวๆนะคะ คันผู้ใดมักข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปก็เพิ่มความหอมได้คือกันค่ะ แต่อันนี้มื้อนี้บ่ได้ใส่ข้าวคั่วนะคะ อันนี้ก็อยากกินแบบบ่ใส่ข้าวคั่วค่ะ ก็เลยบ่ใส่นะคะ นี่ค่ะ ตอนปลาแดกมันยั่วยวนมากเลยนะคะทุกคน กินไปก็จับตอนปลาแดกขึ้นมาสีกกินนะคะ โอ้โห แซ่บขนาดเลยค่ะ แจ่วปลาแดกต่อนกินกับมะขามก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเอามากินค่ะ นี่ค่ะ ตักโชว์พี่น้องราดฉ่ำๆนะคะ คลิปกินยังบ่มีนะคะ ตอนนี้คลิปราดปลาแดกโชว์ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอามะขาม อ่า มะขามฝักนะคะ เฮาตุ้ยลงไปค่ะ โอ้โห ทุกคน น้ำลายซีดๆ <laughs> พากไปก็น้ำลายแตกนะคะพี่น้อง กินไปแล้วนี่ญาติกันเข้าห้องน้ำค่ะ ผู้ใดแล่นก่อนได้เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ผู้ใดแล่นช้าก็ได้อั้นไว้นะคะ เมนูนี้ มะขามป้อมมันสิมีรสชาติติดหวานจักหน่อยมันก็ฉ่ำๆนะคะ